ตอนนี้เริ่มขันแล้ว อืมตอนนี้ตัวผู้เริ่มขันแล้วตัวนี้ ตอนนี้ก็ดุหน่อยอืม นี่ไก่รุ่นใหม่สีดำดำ ขนน้อย โดนเพื่อนจิก ตอนนี้ยังกินอยู่เลย ตัวนี้ก็สวยดีขนสีทอง กินกันอิ่มแล้วเดินเล่นกันบ้างละ อืมบางตัวก็มานอนกันแล้ว <laughs> อันนี้ขนโดนเพื่อนจิก